สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ดงรถดำและดงรถขุดครับ เนืดเนืดป๋าจัดให้ครับพี่หลง หรือว่าราชาบอดิน เออสุดยอดครับสุดยอด อายุอานามเยอะนะ สาม เอ็ม เอฟ ครับ ก็จะทาง วิ่งไปกลับประมาณ สองร้อยเมตรได้ครับ ดูสิพี่น้อง หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ยืนอยู่ สี่คันเลยสี่เสือ โรเบโก เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ วาย เอ็น สิบห้า เอช เอ็ม เอ้า จับตาดูพี่หลงคันนี้ครับราชาบอดิน สุดจัดประหลัดบอกครับประหลัดลาออกยังบอกว่าจัด สังเกตกระบะเขานะครับพี่น้อง ว่าจัดขนาดไหน เออ สี่สิบปียังแจ๋วครับ เออเฮ็ดบาปผู้เฒ่าหลายเนาะ เอ้า รุ่นหลานนะรุ่นหลานนะครับ สามร้อย เหลือเฟือครับเหลือเฟือ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบจีปาดเสร็จก็จะจอดครับ แต่ฟุโซ หัวปลาดุกคันนี้ก็ถือว่าใหม่นะ ถือว่ายังสดมากครับ เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่ โอ้ไม่ใช่จะเป็นร้อยเที่ยวเนี่ยพี่น้องเพราะว่าแป๊บเดียวครับ แต่งปลายท่อมาด้วย มียุบครับมียุบ น่าจะใส่มันสิบสามคิว ขาลงก็จะฝั่งนี้ครับ ลงบ่อสบายมาก เอฟ เอ็น สองหนึ่งสองหกครับ สองร้อยหกสิบ แรงมาฟุโซตาวานครับฉายาเขา ยูโรทู กำลังเขาดีครับนะกำลังเหลือเฟือเลย เอกันข้างบนนี่ครับ อ่ะ อีซูเดก้า เอฟ วี แซด สามร้อย ถือว่ามาเยอะที่สุดในบ่อครับ แค่นิ่งมากเครื่องเนี่ย <laughs> นี่ครับ เก๋าแต่แรงพี่น้องฮิโน่ อดีตเคยแรงเคยหล่อปัจจุบันก็ยังหล่ออยู่ครับนะยังคลาสสิกอยู่ ลูกอึดลูกทนนี้ครับ อ๋อ เออ โอ้ โซตะหวานครับโซตะหวานมีประมาณสามพันได้ครับ โอ้ ภาคไปภาคมาเริ่มจะเหนื่อยแล้วชาติเจริญทรัพย์ น้ำลายจะขมแล้วพี่น้องโอ้ย เหยียบก้อนดิน ถือว่าลอยครับนะ ไอโซ สุรินเขียนไว้ โอ้ เจอตีเล็กเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส สิบ Speed หรือว่ารอครับนะคลาสสิก นี่ทำสีมาสีน้ำเงินนะครับโคตรเท่นะ โอ้ เดินช้าให้ดูครับ ช้าให้ดู เอา โอ้สบายมากครับ นืดนืดผมชอบ พี่ร็อกครับพี่ร็อก พี่ร็อกไอโจครับ เอ๊ะร็อกมีคันเดียวเนี่ยเอ้ยไป เอ้ย ดมควันดมไปดมมาเริ่มจะเวียนหัวพี่น้อง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับเออ